นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวว่าตามนะอิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานาน
สังิฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปุฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย
ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
กับของที่เป็นบริวาร
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี
้ ของข้าพเจ้า
้ ของข้าพเจ้า
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
เพื่อความสำเร็จ
เพื่อความสำเร็จ
ในสิ่งที่ปรารถนา
แก่สิ่งที่ปรารถนา
จงทุกประการเท
จิงทุกประการเทอญ
ด สาธุ อ่าถวายหลวงพ่อ เก็บขวดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยะถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี เรสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพรังภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ